ว้าวว้าวว้าวเปิดแล้ว ร้านนวการมินิมาร์ทสินค้าดี ราคาถูกใกล้บ้านคุณ ต้อนรับโปรโมชั่นสุดคุ้มช็อปถูกใจช็อปคุ้ม ยิ่งช็อปเยอะ ยิ่งลดเยอะช็อปกันแบบฟินๆ ราคาเทียบห้าง แบบสบายกระเป๋ากับสินค้าอุปโภคบริโภคมากมาย ตรงมาที่เรา นวการมินิมาร์ทเรามีบริการจัดส่งสินค้าฟรี ส่งตรงถึงหน้าบ้านท่าน ยังไม่พอ แถมยังสะสมแต้มได้ด้วยไว้แลกของแถมและบัตรกำนัลต่างๆ อาทิเช่น ล้างรถตัดผม ทานก๋วยเตี๋ยว ฟรีฟรีฟรี ยังมีคูปองเงินสดท้ายบิลให้อีกด้วย เพียงแค่ซื้อ สามร้อย บาทขึ้นไป จะได้รับคูปอง ห้า บาททันที โปรนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น ได้รับของแถมอีกมากมายช็อปคุ้มกับเรา ร้านนวการมินิมาร์ทตั้งอยู่ใกล้เทศบาลตำบลธาตุนาเวง ติดกับสวนเบญจพรรณอย่าลืมนะคะ สินค้าดีราคาถูกถูกต้องที่นวการมินิมาร์ทเท่านั้นค่ะ โทร ศูนย์สี่สอง เจ็ดหนึ่งห้า ห้าห้าหก ศูนย์เก้าสาม หนึ่งศูนย์สี่ หกห้าห้าหก ทางร้านยังรับบัตรสวัสดิการต่างๆ อาทิเช่น บัตรประชารัฐ มสามสาม คนละครึ่ง